ต่อไปก็จะสอนท่าแก้อาการปวดหลัง ชาวออฟฟิศชอบเป็นกันนะคะ คนที่นั่งเยอะๆทำแบบนี้เลยนะ ได้ผลของทำทุกเช้าเลย นี่นะ นับด้วยนะ100 ที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆ แบบนี้100 ทีนับไม่ได้ นับในใจให้ได้100 ครั้ง ให้รู้สึกผ่อนคลายแรกๆอาจจะได้ไม่ขนาดนี้ พอเส้นมัน ยืดหยุ่นปกติมันก็จะทำอย่างนี้ได้อะค่ะ แรกๆอย่าฝืนนะคะ ค่อยๆได้แค่ไหนแค่นั้น พอทำทุกวันเส้นก็จะยืดอะค่ะ และทำให้เรามีความสุขมากๆ เราสามารถนั่งทำงานได้ทั้งวันไม่มีอาการปวดหลังใดๆเกิดขึ้นค่ะ เชื่อผ่องและดีเองครับ ท่าที่1นะคะ อันนี้ นะคะ ท่า2พับลง พับลง
นับได้ให้ได้100ทีเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ติ๊ก ติ๊กต่างว่ามัน100 ครั้งแล้วเนาะ
เสร็จแล้วก็อีก โอ้ยโคกเลย แวบขึ้นมา100 ครั้งเหมือนกัน นับเข้าไป ให้เรามีความรู้สึกที่บั้นท้าย มันจะรู้สึกสบายดี เพราะเส้นมันคลายค่ะ นะคะ นับแบบนี้100 ครั้งเช่นเดียวกัน นับในใจ นับไปนะคะ ท่าที่1เด้อ ท่า2พับลง
พับลงครับ นับให้ได้100ที ครับ สมมุติว่าได้100แล้วนะ อันนี้ก็ได้100ทีนั่งตรงๆให้ได้100นะคะ100 100สมมุติว่า100แล้วนะเอาลงอย่างนี้ค้างไว้100เช่นเดียวกัน100นะคะติ๊กต่างสมมติได้100แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้100เฟอร์นิเจอร์หล่น100เช่นเดียวกัน นะคะกี่ท่าแล้วน่ะ จำไม่ได้เด้ เดี๋ยว เอาข้างหลังให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไง คืออย่างนี้นะด้านหลังอะมันเป็นอย่างนี้นะจากตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้ค่ะ บอกไม่ถูกเลย นี่นะคะ100 ครั้งนะคะ100 ครั้งนะคะ สมมุติว่าครบแล้วนะคะ จะทวนให้นะ ท่าที่หนึ่งแก้อาการปวดหลัง
อย่างนี้100 ครั้ง นับไปได้100นะคะ1เนี่ยนะคะ
ท่าสองก็พับลงไป ให้ได้100 ครั้ง ท่าสาม ให้ได้100 ครั้ง สี่นับตรงนี้ให้ได้100 ครั้ง ห้า ให้ได้100 ครั้งนะคะ ทำแบบนี้ประมาณสัก ไม่ใช่100 ครั้งนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะผ่องส่วนใหญ่นะจะพับเนี้ยประมาณ ทำเนี้ย ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
คือทำวนอยู่นั่นแหละ วนหนึ่งใช่ไหมอันนี้1 ถึง 100
แล้วก็พับลง1 ถึง 100ขึ้นมา1 ถึง 100นะคะ ส่วนท่าเนี้ยผ่องจะเป็นท่าสุดท้าย ท้ายสุดก็คือ100 ครั้งพอ นะคะ เนี่ยอย่างละ100นะคะท่านี้ แต่ถ้าพับไปพับไปพับมาเนี่ยบอกใช้เวลาประมาณ20 ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ อย่างเงี้ย แบบเนี้ยทำให้ดูนะ1 2แล้วก็1นับ100เหมือนเดิม
อันนี้ก็นับ100
2 100อาติ๊กเต๋า100แล้วก็ไปอย่างเงี้ยเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะทุกวันนะคะ
ไม่ถึงก็ได้ค่ะ20 นาทีก็ได้แต่นับให้ได้ครั้งละ100นะคะ แล้วก็
ลงไป ครับ100ตอนจบก็100ทีก็อย่างนี้100 100
100ท่านี้รับประกันว่าคุณจะนั่งทำงานได้ทั้งวัน แล้วต้องทำทุกวันเพื่อคลายเส้นมันทำให้สุขภาพเราดีนะคะช่วยได้จริงๆเพราะผ่องทำทุกวันเนาะ โอเคนะ